สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำตาลฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ น้ำตาลมีดีมีเด็ดมาฝากลูกค้าทุกท่านอีกแล้วค่ะ ก่อนไปชมคลิปนะคะ น้ำตาลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำตาลเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลได้อยู่กับเจ้าตัว XL Plus นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 4 ประตูค่ะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง แล้วหล่อขนาดไหน เรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะที่ปะทะกับสายตาของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวกระจังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชิ้นงาน wide body นะคะ ที่เป็นกระจังหน้า F wide body นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะคะ ที่เล่นสีเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟ LED เม็ดนะคะ แบบจุดนะคะ สีส้มทั้งหมด 3 ดวงเลยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ยังใส่ตัวไฟของตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุด F150 Spider มาให้ด้วย ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ปกติแล้วเจ้าตัว XL Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกาบกันชนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกาบกันชนสีดำด้านนะคะ พร้อมกับตัวแท้งนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้ก็เป็นชุด F150 Spider ของงาน Wide Body นะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นลายแรดนะคะ ปกติแล้วเจ้าตัวนี้โลโก้จะมีทั้งหมด 3 ลายนะคะ มีลายแรดลายกระทิงและลายม้ามัดแต่งนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟโคมเดิมนะคะ แต่ custom มาให้กับลูกค้าใหม่นะคะ เป็น custom ไฟมัดแตง3ขีดนะคะ พร้อมกับ Daytime Running นะคะ วิ่งจนสุดโคมค่ะ มาพร้อมกับ Devil Eye นะคะ สี blue นะคะ แบบวงแหวนแบบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาดูต่อกันที่ส่วนของชุดงาน wide body กันบ้าง ชุดงาน wide body ตัวนี้ก็จะตีโป่งออกมานะคะทำให้ตัวรถนั้นดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ สไตล์ Raptor นะคะ เพิ่มมาถึง 4 นิ้วค่ะ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นครีบฉลาม 2 ครีบที่เป็นสีดำด้านนะคะ ที่อยู่ด้านแก้มข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นบอกถึงกับตัวรถได้ว่าตัวนี้ทำชิ้นงาน wide body มา แล้วก็ยังมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ขนาด 9 นิ้วนะคะ ที่เป็นแบบลายเรียบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้าน มาดูต่อกันที่ส่วนของเจ้าตัวล้อแม็กกันบ้าง เจ้าตัวล้อแม็กนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะลายมาเวลนะคะขีบจะเล่นเป็นขีบทองนะคะ ออกสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ พร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้ยางเป็นยางมอนเตอร์ ATT นะคะ จะเป็นยางสไตล์ วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนลูกรังนะคะ พร้อมกับช่วงล่างนะคะ ที่อัปเกรดของตัวรถมาให้ใหม่นะคะ ก็จะเป็นยกรองก้อนถึง 2 นิ้วเลยทำให้ตัวรถนั้นดูคล้ายๆกับตัว Raptor มากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวชายบันไดข้าง ที่มากับโรงงานอยู่แล้วนี้รองรับน้ำหนักได้มากถึงสูงสุดถึง 100 กว่าโลเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ลายเดียวกับตัว Raptor X ด้วย ที่แถมไปให้กับลูกค้านะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะมีเบ้ามือเปิดเลยค่ะ ที่กันรอยขีดข่วนให้กับลูกค้านะคะ คุณผู้หญิงที่ใส่แหวนนะคะ หากจับลงไปแล้วค่ะ จะถนอมตัวสีรถได้มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับฟิล์มเซรามิกกรองแสงเลยค่ะ ที่ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 80 รอบคันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ เป็น 80 60 พร้อมคิ้วกันสาดค่ะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นตัวราวหลังคานะคะราวหลังคานี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริง เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของด้านหลังของตัวรถบ้างนะคะ ส่วนของด้านหลังตัวรถนี้นะคะ ก็ยังเก็บรายละเอียดของชิ้นงาน Wide Body มาให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ สไตล์ลมของ Raptor มาเลยค่ะ มีสติกเกอร์ค่าที่เขียนคำว่า Raptor มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับคิ้วล้อเช่นเดิมเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดไม่ได้สังเกตนะคะ ก็คิดว่าเจ้าตัวนี้เป็น Raptor เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นชิ้นเอกก็ชิ้นหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นเจ้าตัว roll bar Hummer ขายาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรงยอดฮิตนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังถอยติดให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็เป็นไฟท้ายที่ตกแต่งให้กับลูกค้านะคะ ยกโคมตกแต่งใหม่เลย ก็คือเป็นโคม Smoke V2 นะคะ เป็นรูปตัว J นะคะ แล้วก็ตัว C เป็นเอกลักษณ์ เจ้าตอนนี้นะคะ น้ำตาลก็ได้ใส่เจ้าตัว ไฟพาหมักไว้ให้กับลูกค้านะคะ ถ้าถอยติดก็จะเป็นตัว C นะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของกาบฝาท้ายกันบ้าง กาบฝาท้ายเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เล่นสีเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดฟอนต์ FORD นะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทำให้ตัวรถนั้นดูแมทมากยิ่งขึ้น มาต่อกันที่ส่วนของกันชนท้ายกันบ้าง กันชนท้ายตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ พร้อมกับห่วงแดงลากจูงนะคะ แล้วก็บอลลากเรือ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วย น้ำตาลก็ได้ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED นะคะ2ดวงให้กับลูกค้าไฟ2ป้ายนะคะ แล้วก็ติดเจ้าตัวกล้องถอยติดไปให้กับลูกค้า และตัวนี้นะคะก็ยังใส่เจ้าตัวโช้คมาให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้เป็นโช้คผ่อนแรงนะคะ ให้กับลูกค้านะคะทำให้การเปิดฝาท้ายนะคะ ได้ ไม่รองน้ำหนักได้มาก จนเกินไป แต่เวลาเอาขึ้นก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะมันไม่ใช่เจ้าตัว ผ่อนแรงเหมือนของ Wildtrak นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่ส่วนของภายในรถกันบ้าง ของภายในรถนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังนะคะ ที่เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ปกติแล้วเจ้าตัว XL Plus นี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ใช่เบาะหนัง แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับจอด้วยค่ะ จอเดิมของเขาจะเป็นเจ้าตัวจอแบบนี้เลย จอวิทยุนะคะ ขนาดจออยู่ที่4 นิ้วค่ะ ก็จะเป็นจอแบบฟังก์ชันวิทยุปกตินะคะ แต่ที่เปลี่ยนมาแล้วก็จะเป็นจอ Android นะคะ ขนาด 9 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ ฟังก์ชัน multi ก็คล้ายๆกับเจ้าตัว iPad ของลูกค้าเลยค่ะ มี YouTube แล้วก็ มี Netflix แล้วก็สามารถโหลดพวกแอปพลิเคชันได้เพราะมี Play Store มาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line ได้หมดเลยค่ะ ที่แถมมากับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นการถอยหลังกล้องติดค่ะ ก็จะมีระยะให้กับลูกค้านะคะ ในการกะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว XL Plus 4 ประตูเกียร์ธรรมดาเจ้าตัวนี้หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะตกแต่งสไตล์ Raptor แบบนี้สามารถติดต่อน้ำตาลได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหรือว่า inbox หาน้ำตาลได้เลยค่ะ วันนี้น้ำตาลมีดีมีเด็ดมาฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วย ถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปถัดไป กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้น้ำตาลก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ